โควิด อาฟเตอร์ช็อค โควิดยากที่จะหายจากใจผู้คน แม้ว่าเชื้อจะเบาลงหรือรัฐจะลดกฎระเบียบใดๆก็ตาม หัวข้อนี้จะชี้ให้เห็นถึง อาฟเตอร์ช็อค จากโควิดเหมือนแผ่นดินไหวนะครับ ก็แผ่นดินไหวรุนแรงไปแล้ว ก็คือตอนเชื้อกำลังแพร่ระบาด แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมี อาฟเตอร์ช็อค ตามมา ก็คือ อาฟเตอร์ช็อค ก็คือผลพวงหลังจากนั้นถึงแม้ว่าจะเลิกแผ่นดินไหวแล้วก็ตาม อันนี้ก็เหมือนกันโควิดก็ใกล้จะจบ แต่ว่าในใจผู้คนนั้นยังไม่กล้าที่จะจบมัน แล้วก็มีอยู่สองประเทศนะครับ ที่ผู้คนก็ใกล้เคียงกันและกันประเทศอยู่ใกล้ๆกัน เชื้อชาติก็คล้ายๆกัน แต่ว่าสถานการณ์คนละสถานการณ์ แล้วก็อันนึงก็บอกว่ารัฐเนี่ยเขาเตรียมจะยกเลิกกฎระเบียบแม้กระทั่งเรื่องการใส่หน้ากากในที่สาธารณะก็ไม่ต้อง คือยกเลิกตามยุโรป อย่างเช่นตามหัวข้อนี้ วัดใจคนสิงคโปร์กล้าออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากหรือไม่ แต่อีกหัวข้อหนึ่งยังคงไม่ยอมจบโควิดง่ายๆ ก็คือตื่นโควิดเซี่ยงไฮ้แห่กวาดสินค้าเกลี้ยงร้าน นี่คือเราอยู่ในยุคไหนกันแล้ว ก็มันเป็นผลพวงจากการที่หวาดกลัวโควิด แล้วก็มาตรการของรัฐ ซึ่งประเทศนี้ยังไม่ยอมจบโควิดง่ายๆ ส่วนของประเทศของเราก็คิดว่าต่อให้ เขากลับตัวกลับใจคนจัดการประเทศเนี่ย ที่พูดมานี้ไม่ไม่มีท่าทีนะ จะกลับตัวกลับใจนะ แต่แค่ถึงแม้ว่าเขาจะกลับตัวกลับใจยกเลิกมาตรการที่บีบบังคับคนในประเทศก็ตาม แต่ก็เชื่อว่า after shock ยังอยู่ ก็คือหลังจากที่ยกเลิกมาตรการแล้วก็ยังคงมีความหวาดกลัว เวลาไปไหนมาไหนก็จะต้องใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือ แล้วก็ต้องกลัวว่าไปเที่ยวไหนจะยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่า อันนี้แหละคือสิ่งที่จะไม่หายไปง่ายๆ นี่คือผลพวงจากมาตรการนะครับ ไม่ใช่ผลพวงจากตัวเชื้อ มาตรการที่เรามองว่ามันเป็นมาตรการที่มันไม่มีความจำเป็นเลยมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าแต่ละประเทศก็ทำโดยเฉพาะประเทศในเอเชีย ก็เลยคิดว่าคือตอนนี้ยังอยู่ในช่วงบีบบังคับอยู่ แต่ก็จะค่อยๆน้อยลง แต่ประเทศเราจะยังเชื่องช้า บอกว่าเขาพูดมาเองถึงแม้ว่าจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตาม ผู้คนยังจำเป็นต้องใส่หน้ากาก ยังต้องป้องกันตัวเอง ในวิถีชีวิต New Normal คือมันมีทั้งประเทศที่จะจบตามฝรั่ง กับประเทศที่ยังไงฉันก็ยังไม่ยอมจบ หมายถึงมาตรการนะ ขนาดมาตรการยังไม่ยอม แล้วต่อให้เขากลับตัวกลับใจเลิกมาตรการ <laughs> แต่ว่าคนก็จะยังไม่กล้า คือคิดดูนะ เราเคยมีความอิสระก่อนโควิด แต่ว่าพอถึงแม้ว่ามาตรการเขาจะเลิกแล้ว คนก็ยังไม่กล้า เพราะว่าคนเราพออยู่กับอะไรนานๆ มันก็จะเคยชิน ใช่ไหม <laughs> ก็เอาอันแรกก่อนนะครับ ที่ว่าคนสิงคโปร์กล้าออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากหรือไม่ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ ผ่านมาแล้ว สิงคโปร์ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า หลายอย่าง เช่น ไม่ต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่นอกอาคาร แต่ใช่ว่าทุกคนจะเลิกปกปิดใบหน้าที่กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการระบาดครั้งใหญ่ครั้งนี้ไปแล้ว มันไม่ต่างกับไอ้นี่เลยเนี่ยถ้าเกิดใครมีรุ่นปู่รุ่นย่าอะไรที่ผ่านช่วงสงครามมาเนี่ยนะเขาก็จะแบบว่าจะเก็บของทุกอย่างเอาไว้เขาจะไม่กล้าทิ้งเพราะเขายังมีความทรงจำในช่วงของการขาดแคลนอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นตัวชี้เห็นว่ามนุษย์เราถ้าจะจบมันก็จะต้องจบ ไอ้ความกลัวหรืออะไรนั่นน่ะมันอาจจะไม่มีอีกเลยอาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้ ผลสำรวจอย่างไม่เป็นทางการของแอปพลิเคชัน Telegram เอ่อบอกว่าประชาชนราว สองพันห้าร้อย คนหรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ให้ข้อมูลระบุว่าจะไม่สวมหน้ากากอีกแล้วเมื่ออยู่นอกอาคารก็ยังเป็นส่วนน้อยที่เหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดพันเก้าร้อย คนจะสวมหน้ากากต่อไปเหตุผลคือไม่สะดวกยังไงอะบ้างก็ยังอยากป้องกันตนเองต่อเนื่องอย่างเช่นคนนี้ ตัวแทนประกันวัย เจ็ดสิบสอง บอกว่าเข้าเข้าออกออกใส่บ้างถอดบ้างยุ่งยากการจับหน้ากากบ่อยๆจะทำให้สัมผัสเชื้อโรคมากขึ้นก็เลยใส่ตลอดงั้นหรือ คืออย่างตอนนี้อ๊อฟก็ มาเที่ยวอยู่ที่ยุโรปตอนที่อ๊อฟมาใหม่ๆเนี่ยเราก็มีครบครบครันคือเราต้องเผื่อไว้ก่อนนะไม่ได้กลัวอะไรหรอกก็คือทั้งหน้ากากพกมาเยอะแยะเลยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ก็พกมา แล้วก็ใช้อยู่แค่เดือนแรกๆเท่านั้นเองตัวเจลแอลกอฮอล์หลังจากนั้นก็ขี้เกียจแบกแล้วทิ้งไปเลยส่วนหน้ากากเนี่ยก็เปลี่ยนบ่อยๆช่วงแรกๆนะหลังๆนี่เชื่อไหมว่าเดือนนึงจะเปลี่ยนอยู่แค่สองครั้งเอง <laughs> แล้วก็หน้ากากนี่คือใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือใส่ในกระเป๋าห้อยคอนี่เป็นว่าเล่นคือจับหน้ากากก็ไม่ได้กลัวแล้วแล้วก็ผ่านมานานมากแล้วเกินครึ่งปีแล้วที่ทำอย่างนี้มาก็ไม่เห็นได้มีอะไร นี่แหละครับนี่คือความกลัวไปเองเมื่อตอนโควิดมาใหม่จำได้เลยโอ้โหแค่จับนิดเดียว ก็แบบว่าเอ้ยจะต้องรีบไปล้างมือแล้วจนมือนี่แบบว่าแห้งแบบว่าเป็นขุยเลยอ่ะ แค่จะไปจับประตูมีเชื้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่แหละคือความจิตตกแบบไม่จำเป็นเลย เมื่อกี้เจ็ดสิบสองนะครับอันนี้สิบแปด ระบุไม่ชินเราสวมหน้ากากมาสองปีจนกลายเป็นนิสัยไปแล้ว <laughs> อายุสิบแปด อันนี้อายุยี่สิบแปดดิฉันไม่ค่อยสนใจหน้ากากเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าหน้ากากปกป้องเราได้จริงๆกรณีเดินผ่านคนจามยังมีการปกป้องเป็นพิเศษ คือเหตุผลว่าไม่เกี่ยวกับโควิดแต่ว่าความเป็นจริงคือเคยชินแล้วใช่ไหม อะไรที่มันเคยชินเนี่ยเขาก็จะทำไง อ่าเมื่อกี้ผู้หญิงหมดเลยอ๋อมีผู้ชายตอนอายุสิบแปดอันนี้ผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดวิศวกร หากไม่ต้องสวมหน้ากากก็สะดวกขึ้นเมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงต่อเนื่อง งงไหมเหมือนหมายกับว่าถ้าจะไม่ใส่ก็คือจำนวนติดเชื้อต้องลดลงก่อนอย่างนี้หรือเปล่า บางทีผมอาจจะต้องรอดูสถานการณ์สัก สองถึงสาม เดือนอ๋อเขายังตอนนี้ยังใส่ต่อไป อะไรอะไรก็ยังไม่แน่นอนอ๋ออันนี้อายุแปดสิบห้า คือถ้าอายุมากเนี่ยไม่ไม่ว่าอะไรเพราะว่าโควิดมันมีผลกับอายุมากจริงๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลอ่ะเออบางทีแบบอายุเยอะแล้วก็ต้องมากีดกันคนอายุน้อยให้ใส่ด้วยเพราะว่ากลัวตัวเองจะมีอันตรายอันนี้ก็ไม่ถูก ต่อมาก็ อายุห้าสิบหก บอกว่าไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าจะไม่ติดโควิดเพราะเชื้อไวรัสยังอยู่นี่ไงเอาเป็นว่าแทบจะทุกคนที่อ่านมานี้คือยังคงเลือกที่จะใส่ต่อไป ครับอันนี้คือแผนกการแพทย์หรือเปล่าเอ่อบอกว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาที่จะมีคนเปลี่ยนทันทีบางคนรอดูก่อนและบางคนอาจไม่เปลี่ยนเลยขณะที่ปัจจัยทางวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องผู้คนจะสวมหน้ากากนอกอาคารน้อยลง แต่ถ้าสวมมาสองปีแล้วจะรู้สึกแปลกก็ไม่ต้องสงสัยเลย แล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนั้นคือเขาอยากจะจบแต่ว่าคนเขายังไม่กล้าจะจบไม่ใช่ไม่อยากจะจบนะคนยังไม่กล้าจะจบแต่อันนี้ คนจัดการประเทศของอันนี้ยังไม่อยากจะจบด้วย คืออันนึงคือรัฐจะกล้าจบแต่คนไม่กล้าจบอันนี้คือรัฐไม่ยอมจบเออประมาณนี้กัน เขาบอกว่าเซี่ยงไฮ้ก็คือเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเมืองหนึ่งของจีนนะเป็นเมืองที่เรียกว่าเคยได้ยินไหมเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยเป็นร้อยปีก่อนแล้ว แต่พอมาถึงเรื่องโควิดก็ไม่ต่างกันเซี่ยงไฮ้รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งพรวดประชาชนตื่นตระหนกแห่ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตจนเกลี้ยงไม่รู้ว่าเขาล็อกดาวน์หรือเปล่าแต่ต้องมีการแห่กักตุนสินค้าไม่ต่างจากบางประเทศเลย นครเซี่ยงไฮ้ที่มีประชาชนราว ยี่สิบห้า ล้านคนอ้อนี่ไงเข้าสู่การล็อกดาวน์เฟสแรกเป็นวันที่สองเริ่มต้นจากชาวเมืองฝั่งตะวันออกถูกล็อกดาวน์สี่วัน ระหว่างนั้นทางการเร่งตรวจหาเชื้อจากประชาชน จีนรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรายใหม่ในประเทศเกือบ เจ็ดพัน คนกว่า สี่พันสี่ร้อย คนตรวจเจอในเซี่ยงไฮ้ที่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางการระบาดครั้งเลวร้ายที่สุดแล้วเหรอมีภาพชั้นวางของในซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่งสินค้าหมดเกลี้ยง นี่คือการระบาดแบบเดะๆเลยนะครับแต่เขามองว่าเป็นการระบาดครั้งเลวร้ายที่สุดเนี่ยไง ทางรัฐบาลของประเทศนี้ยังไม่ยอมจบ ก็คิดว่าบางทีมันมีทั้งการไม่ยอมจบ รัฐไม่ยอมจบและ ความเคยชินจากการกลัว ก็เลยทำให้ไม่จบด้วยหรือเปล่า หมายถึงว่าความกลัวของผู้คนที่โดนล็อกดาวน์กันบ่อยๆนี่ไงมันเหมือนกับการเอาว่านะมันเหมือนกับการเลี้ยงลูกนั่นแหละทำไม คนยุคใหม่หรือฝรั่งหรือใครที่จะไม่คือไม่ใช่ไม่ทำเลยนะแต่ว่าจะพยายามดีกว่าไม่ดุด่าไม่ตีไม่อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าลูกเนี่ยเคยโดนอะไรไปเนี่ยมันก็จะฝังใจ แล้วก็คือตัวพ่อแม่จะรอดไป หรืออาจจะไม่รอดถ้าเกิดว่าลูกเขามีพฤติกรรมก้าวร้าวตอนที่เขาโตเพราะเป็นผลพวงจากการที่คุณนั่นแหละที่ไปใช้ความรุนแรงกับเขา แต่ถ้าเกิดพ่อแม่รอดตัวลูกแบบเป็นประเภทเก็บกด เก็บกดได้ดีมากก็จะไปโชว์นิสัยเอาตอนที่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ นั่นแหละนี่ก็เหมือนกันก็คือวิธีพฤติกรรมการล็อกดาวน์ซะจนเคยชินเนี่ย มันก็จะทำให้ต่อให้เคสมันเบาแค่ไหนเนี่ยคนก็จะหรือว่าคนผู้บริหารท้องถิ่นก็จะล็อกอีกฉะนั้นโควิดในจีนคงไม่จบง่ายๆเพราะว่าการล็อกดาวน์ที่บ่อยเกินไป การล็อกดาวน์มากเกินโดยที่ไม่จำเป็น มีคนหนึ่งบอกว่าหลังจากที่ไม่สามารถหาซื้อของชำใดๆได้เลยในเช้านี้ฉันก็กลับไปนอนแล้วฝันว่ากำลังซื้ออาหารในซูเปอร์มาร์เก็ตฉันไม่เคยคิดมาก่อนว่าสังคมทุกวันนี้ต้องมากังวลเรื่องหาของกินของใช้นี่คือประเทศแห่งการผลิตนะครับ กลายเป็นว่าของขาดแคลน เอ่อการล็อกดาวน์ครั้งนี้ทางการต้องการให้เศรษฐกิจเซี่ยงไฮ้เดินต่อได้ เห็นไหมทางการนี้เริ่มจะเบาลงและเริ่มไม่อยากทำแต่ก็ ความเคยชินกับการล็อกไงทางการพยายามเลี่ยงนะเอ่อก็เลยเลี่ยงใช้มาตรการบังคับเข้มงวดอย่างที่เคยทำในเมืองอื่น แต่การออกข้อจำกัดตามแบบของเซี่ยงไฮ้แทน การล็อกดาวน์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาเริ่มจากคือไม่ได้ล็อกดาวน์ทั้งเมืองด้วยล็อกดาวน์แค่บางเขต ก็คือจากฝั่งตะวันออกก่อนแล้วค่อยไปล็อกดาวน์ที่ฝั่งตะวันตก แล้วก็ยังเปิดเรื่องของสนามบินสถานีรถไฟแล้วก็ท่าเรือขนส่งคือเขาเริ่มขยงกับการล็อกแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับเชื่อว่าจีนจะไม่จบง่ายๆ เพราะว่าล็อกบ่อยเกินไปคนเริ่มเคยชินไม่ใช่ว่าเออเลิกล็อกเลิกมีมาตรการแล้วทุกอย่างจะจบนะคือผลพวงจากที่คุณทำมา อ่าแต่การแพทย์คนหนึ่งก็บอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขบอกว่าจำเป็นต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดกว่านี้เพื่อการกำจัดการแพร่เชื้อในชุมชนนี่ไงมันไม่ใช่แค่ระดับบนๆและระดับล่างๆเขาก็จะยังคงชอบล็อกของเขาอยู่ ก็คือมันจะมีทั้งชนชาติที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วจบเร็วอะไรเร็วอย่างเช่นพวกฝรั่งต่างๆก็ไม่ได้ว่าฝรั่งทุกชาตินะแต่ว่าหมายถึงโดยรวมแล้วคือถ้าถ้าจะจบก็คือจบกันเร็วก่อนหน้านี้บางประเทศอาจจะเข้มงวดแต่ถึงคราวจบก็คือจบ มันเป็นที่นิสัยหรือเปล่าไม่รู้แต่บางประเทศถึงแม้ว่ารัฐจะกลับตัวกลับใจอย่างสิงคโปร์จะอยากจบแต่ว่าประชาชนจะยังไม่ค่อยกล้าจบอ่าไม่ได้ไปว่าอะไรเขาแต่แค่ใช้คำว่าเขาจะยังไม่กล้าจบแต่ส่วนของจีน รัฐก็ยังไม่ยอมจบด้วยแล้วก็คนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อให้จีนกลับตัวกลับใจจะผ่อนคลายหรือจะเลิกมาตรการที่เอออะไรก็ล็อกดาวน์เนี่ยแล้วคนจะเป็นยังไงนะครับครับก็ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ